สวัสดีครับ อยู่กับเราร้อยหลาหน้าเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคม วันนี้เราอยู่กับคู่เด็ดๆ 5 คู่ด้วยกันนะครับ มาพบกับคู่แรก เมื่อเจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาวเกาะกายารี คู่ที่ 2 ระหว่างม้าลายยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่ คู่ที่ 3 โลสนาบิโอเนนเซเซบียาเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลต้าบีโก้ คู่ที่ 4ฮูเอสกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของคอร์โดบา และคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องเปิดบ้านทำศึกสายเลือดกับเพื่อนร่วมเมืองที่กำลังเติบโตอย่างปารีส FC 5 คู่ที่ไม่ควรพลาดประจำวันนี้ครับ บอกเลยเด็ดแน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทรรศนะคู่อื่น ผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ที่หลังบ้านนะครับ ที่ @100ra มาพบกับคู่แรกเมื่อเจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาวเกาะกายารีในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ ทั้งคู่แข่งไป 19 นัดเท่ากัน อาการน่าเป็นห่วงทั้งคู่ครับ เจนัวเจ้าบ้านรั้งอันดับ 17 มีแค่ 16 แต้ม ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 9 ส่วนกายารีทีมเยือนอยู่อันดับ 14 มี 19 แต้ม นำหน้าเจ้าบ้านอยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นครับ มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ บอกเลยว่าจบด้วยผลเสมอไปถึง 5 ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ก็เพิ่งจะแลกหมัดกันยับเสมอไป 3-3 แบบสุดมัน มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เจนัวเจ้าบ้าน ชนะได้เพียง 2 นัดครับ เสมอไป 4 แล้วแพ้ไปถึง 4 นัด ส่วนกายารีทีมเยือนไม่ต่างกันมากครับ ชนะได้เพียง 2 นัด เสมอไปถึง 5 นัด แล้วแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดก็เก็บมาได้แค่แต้มเดียว จากการบุกไปเสมอมา มาส่องขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเจนัว วันนี้ดานิเอเล่เดรอสซี่จะมาในระบบ 3-5-2 มีเลอาลีเฝ้าเสา แนวรับนำโดยออสติกาดส่วนกองหน้าฝากความหวังไว้ที่วิตินยาและโคลัมโบ ส่วนกายารีของฟาบิโอพิซาคาเน่จะมาในแผน 4-3-2-1 เน้นกลางแน่น มีคาปริเล่เป็นด่านสุดท้าย และใช้คิลิกซอยยืนค้ำหน้าเป้า สิ่งที่กายารีเหนือกว่าชัดเจนคือเกมนอกบ้านครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ เปิดมาเจนัวมีไม้กั้นที่ 0.25 เจนัวบุกไปชนะถึง 1 ลูกถึงจะได้กินเต็มๆ ถ้านัดนี้เสมอยังเสียหู ร้อยหลาหน้าเป้าชี้ชัดไปที่ ผมขอเลือกไปทางฝั่งกายารีครับ เชื่อว่าวินัยเกมรับ และความหลากหลายในแนวรุกของพวกเขาจะบุกมาเก็บแต้ม หรือเผลอๆอาจจะเบียดชนะเจนัวที่กำลังขาดความมั่นใจได้เลย คู่ที่ 2 ระหว่างม้าลายยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่ในเวลาตี 2:45 ครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ยูเวนตุสตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของตาราง ลงแข่ง 19 นัด มี 36 แต้ม ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 3 จุดแข็งที่เห็นชัดคือเกมรับครับ เสียไปแค่ 16 ประตูเท่านั้น ซึ่งถือว่าเหนียวแน่นมาก ส่วนเครโมเนเซ่อยู่อันดับ 13 มี 22 แต้ม ชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 7 แม้อันดับจะอยู่กลางตาราง แต่ฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างฝืดครับ การบุกมาเยือนทีมที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักอย่างยูเวนตุสจึงเป็นงานที่ยากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเลยล่ะครับ มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ ต้องบอกว่ายูเวนตุส 3 นัดหลังสุดในลีก ล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็เพิ่งบุกไปชนะถึงถิ่นเครโมเนเซ่2-1 มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับยูเวนตุสชนะไปถึง 8 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 สวนทางกับเครโมเนเซ่ที่ชนะเพียง 2 จาก 10 นัดหลัง ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 แถมยูเวนตุสยังมีสถิติที่น่าเกรงขามคือ ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยตลอดฤดูกาลนี้ เมื่อส่องขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสมาในระบบ 4-2-3-1 สปาเลตติจะใช้ดิเกรโกริโอเฝ้าเสา แนวรับนำโดยเบรเมอร์ แดนกลาง มีโลคาเตลลี่คุมจังหวะ ร่วมกับตูรามอูเลียน ส่วนแผงรุกอันตรายมากครับ มีทั้งแม็กเคนนี่ ยิลดิส และใช้โจนาธานเดวิดเป็นหน้าเป้าล่าตาข่าย ส่วนเครโมเนเซ่มาในระบบ 3-5-2 ดาวิเดนิโคล่าจะเน้นรับแล้วโต้ ใช้ออเดโรเป็นด่านสุดท้าย และทีเด็ดในแนวรุกที่ห้ามประมาท คือเจมี่วาร์ดี้กองหน้าจอมเก๋า จับคู่กับโบนัสโซ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ เปิดมาให้ยูเวนตุสมีไม้กั้นที่ค่อนข้างแพงถึง 1.25 บังคับให้บุกมาชนะถึง 2 ลูก จึงจะได้เฮได้อย่างเต็มที่ ถ้าไม่ถึงขาหายไปข้างหนึ่งครับหนึ่งครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ผมมองว่ายูเวนตุสจะครองเกมเบ็ดเสร็จ และน่าจะยิงประตูออกนำได้เร็ว ก่อนจะไหลเป็นน้ำพุในช่วง คู่ที่ 3 โลสนาบิโยเนนเซส เซบียาเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบีโกในเวลาตี 3ตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เซบียาอาการน่าเป็นห่วงครับ ร่วงลงไปอยู่อันดับ 11 มีแค่ 20 แต้ม แม้แนวรุกจะยิงได้ 24 ประตูเท่ากับเซลตา แต่ปัญหาใหญ่คือเกมรับครับ เสียไปถึง 29 ประตู มากที่สุดทีมหนึ่งในโซนกลางตาราง ส่วนฝั่งทีมเยือนเซลตาบีโกปีนี้มาดีเกินคาด รั้งอันดับ 7 ของตาราง แข่ง 18 นัด มี 26 คะแนน มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ คู่นี้จบด้วยผลเสมอไปถึง 4 ครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม นัดล่าสุดที่เจอกัน เป็นเซลตาบีโกที่เบียดชนะไปได้ 3-2 และถ้าดูสถิติย้อนหลัง เซบียาเอาชนะเซลตาได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จาก 7 เกมหลังสุดครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เซบียาชนะได้แค่ 3 และแพ้ไปถึง 6 เกม ล่าสุดเพิ่งโดนเลบันเต้บุกมาถล่มคาบ้าน 0-3 สวนทางกับเซลตาที่เพิ่งถล่มบาเลนเซียมา 4-1 ครับ มาส่องขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเซบียามาในระบบ 3-5-2 มาติอัสอัลเมดายังคงยึดระบบหลัง 3 นำโดยวลาโชดิมอสเฝ้าเสา แดนกลางอัดไว้ถึง 5 คน เพื่อหวังชิงจังหวะเกม โดยมีคู่หน้าอย่างวากาสและซานเชส เป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ครับ ส่วนเซลตาบีโกมาในระบบ 3-4-3 กิราเดสมาในระบบรุกเต็มสูบครับ ใช้ราดูเฝ้าเสา แดนกลางมีมินเกซ่ายืนริมเส้น และที่ต้องระวังที่สุดคือ 3 ประสานแนวรุกครับ สเวดเบิร์ก อิเกลเซียส และตัวจี๊ดอย่างซาราโกซาที่พร้อมจะฉีกแนวรับเซบียาได้ทุกเมื่อ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ เปิดมาให้เซบียามีไม้กั้นที่ 0.25 การที่เซบีย่าแบกราคาต่อในวันที่ฟอร์มตก และเพิ่งแพ้เละเทะมาแบบนี้ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเสี่ยงสำหรับฝั่งเจ้าบ้านครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ผมมองว่าเซลต้าบีโก้ที่ทรงบอลนิ่งกว่า จะใช้เกมโต้กลับเล่นงานเซบีย่าและน่าจะบุกมาเบียดคว้า 3 แต้มกลับออกไปได้ หรืออย่างน้อยที่สุดคือมีแต้มติดมือครับ คู่ที่ 4 ฮูเอสกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโดบาในเวลาตี 2:30ครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านฮูเอสกาอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ อยู่อันดับ 17 มี 23 แต้ม ห่างจากโซนตกชั้นไม่ไกลนัก ส่วนฝั่งทีมเยือนคอร์โดบาตอนนี้รั้งอันดับ 10 ของตาราง แข่ง 20 นัด มี 29 คะแนน ผลงานถือว่าคงเส้นคงวาครับ หนักไปทางเสมอเยอะหน่อย แต่ก็แพ้ยาก ชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 5 มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับฮูเอสกาคมมิดด้ามเลยครับ พวกเขาชนะไปได้ถึง 6 นัด และแพ้แค่ครั้งเดียว ล่าสุดเมื่อต้นปีที่แล้วฮูเอสกาก็เพิ่งบุกไปชนะถึงถิ่นโคโดบา2-1 ครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับฮูเอสกาเพิ่งโดนถล่มมา1-4 ในนัดล่าสุด ความมั่นใจน่าจะหายไปเยอะ ส่วนโคโดบากำลังคึกครับ 10 นัดหลังแพ้แค่ 2 เกม นาทีนี้ต้องบอกว่าฟอร์มปัจจุบันส่งให้คอร์โดบาดูเหนือกว่า แต่อดีตมันค้ำคออยู่ครับ เมื่อส่องขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านฮูเอสกามาในระบบ 4-1-4-1 โค้ชโบโลจะเน้นความรัดกุม ใช้คิเมเนสเฝ้าเสา มีปูลิโดบัญชาการเกมรับ แดนกลางมีซีเอลวาคอยคัดท้ายคุมจังหวะ โดยทิ้งเซจีเอนริชกองหน้าตัวเก่าไว้เป็นหน้าเป้า เพื่อรอจังหวะสวนกลับ ส่วนทางคอร์โดบามาในระบบ 4-3-3 อีวานอเนีย มาในระบบรุกเต็มสูบครับ ใช้อัลวาเรสเฝ้าเสา แดนกลางมีเดลโมราวเป็นหัวใจสำคัญ ส่วน 3 ประสานแนวรุกที่กำลังท็อปฟอร์มอย่างกอนซาเลส ฟูเอนเตส และคาราเซโด พร้อมจะป่วนแนวรับเจ้าบ้านที่กำลังเสียขวัญครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ เปิดมาให้คอร์โดบามีไม้กั้นที่ปอปอครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ผมมองไปที่ผลเสมอครับ แต่ถ้าจะมีทีมใดเบียดชนะ ผมยังแอบเอียงไปทางเจ้าบ้านฮูเอสกาที่มักจะมีไม้ตายเวลาเจอคอร์โด และคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องเปิดบ้านทำศึกสายเลือด กับเพื่อนร่วมเมืองที่กำลังเติบโตอย่างปารีส FC ในเวลาตี 30 นาทีครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ ในรายการฟุตบอลถ้วยปีนี้ ทั้งคู่เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยปารีสแซงต์แชร์กแมงถล่มฟงเตเนมาถึง 4-0 ในรอบก่อนหน้านี้ ส่วนปารีส FC ก็ไม่น้อยหน้า บุกไปชนะราออน 3-0 มาดูสถิติ Head to Head กันบ้างครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นฝ่ายชนะรวดครับ โดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องลุ้นจนนาทีสุดท้ายกว่าจะเอาชนะไปได้ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะไป 6 เสมอ 3 และแพ้แค่ 1 เกมรุกดุดัน ส่วนปารีส FC แม้อัตราชนะจะดูน้อย เพราะชนะได้เพียง 2 เกมจาก 10 นัด มาส่องขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมาในระบบ 4-3-3 หลุยส์เอนริเก้จะใช้ลูคัสเชวาลิเย่เฝ้าเสา แผงหลังมีมากินยอสคุมทัพ ส่วนแดนกลางถือว่าแน่นปึก ทั้งวิตินยา รุยส์ และเจาเนเวส แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ 3 ประสานแนวรุกครับ มีทั้งควารัสเคเลีย เดมเบเล่ และดาวรุ่งอย่างเดซิเร่ดูเอ ส่วนทางปารีส FC มาในระบบ 5-4-1 สเตฟานกิลลี่จะวางแผงมาเน้นรับแล้วโต้ โดยมีเควินทรัปอดีตโก PSG กลับมาเฝ้าเสาเจอทีมเก่า และทิ้งวิลเลมกเบิลส์ไว้คอยป่วนแนวรับด้วยความเร็ว ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ เปิดมาให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีไม้กั้นที่ค่อนข้างสูงที่ประมาณ 2 ลูก ถือว่าเป็นงานหนักของทางฝั่งเจ้าบ้านพอสมควรครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ผมมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเป็นฝ่ายชนะและเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ แต่จะไม่ใช่ชัยชนะที่ขาดลอยครับปารีส FC มีดีพอที่จะทำประตูตีไข่แตกได้เหมือนนัดที่ผ่านมา
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโปรแกรมคู่บอลเด็ดๆวันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครต้องการทรรศนะเพิ่มเติม ทักหลังบ้านมาได้เลยนะครับที่ @100ra สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ